อ่าน้ำตัวให้พี่หน่อย
สวัสดีครับขุนไกรกายสินภพบ็อกซิ่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ครับ
การซ้อมอยู่ที่ค่าย
สองวังเสือครับ
อยู่ที่จังหวัด
จากเชิงเทราครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
ก็มีพี่ๆในค่ายช่วยกันครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่ย่างสิบห้า
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับพยัคฆ์น้อยเคยต่อยกันยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ครับ ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เขาก็เก่าครับมีฝีมือเหมือนกันครับ
อืม อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ไปไปที่ ตุปาเตมีครับ
อ่าวันนั้นเราเจอกับ
กำปั้นทองครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ไปเวทร้อยสองครับ
ร้อยสองแต่วันนี้มาต่อยร้อยห้าเนาะ
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ก็ไม่ใหญ่ครับ
คือเหมือนเราโตขึ้นแต่วันนี้เราต่อยเขาปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
มีปัญหาไหมอย่างต่อนี้
ไม่มีครับ
สบายสบายเนาะอย่างเช้านี้ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดอย่างเวทร้อยห้าเนี่ย
จะมาพอดีครับ
สบายสบายเลย
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
แล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยนะช่องทู
ครับ ครับ
อ่ะเราไฟนี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสามโลครับ
สามโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟแล้วประมาณตอนนี้
ประมาณเจ็ดสิบไฟต์
เจ็ดสิบกว่าไฟได้เราคนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนคลับผมด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับผมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
อ่าวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูนะ
ครับ
โอเคขอให้น้องโชคดีครับ
ได้ไปสามแสนเลยเหรอ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยที่ค่ายนี่คึกคักต้มวัวต้มควายกินก็ได้เลย
ครับ
เอายังอ้าวแนะนำตัวกับคนทางบ้านหน่อยครับ
นะครับผมพยัคฆ์น้อยในทีมเมืองครับ
วันนั้นที่เราได้อัดฉีดสามแสนได้ใครวะนะที่ชนะใคร
ชนะเพชรน้ำหนึ่งครับ
ที่ไหน
อตก
ตะกอนะสามแสนกว่าเลยวันนั้นนะ โอ้โห สุดยอด ยังไม่หมดนะ
ครับ
ยังไม่หมดนะวันนี้เส้นใหญ่ขึ้น <laughs> เอาเป็นไงวันนี้เจอใครดี วันนี้เจอใคร
เจอขุนไกรครับ
เคยชกไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นไปเขาเห็นมวยเขาจะไปเขาเป็นมวยยังไงสไตล์ยังไง
เขาก็ฝีมือเหมือนกัน
ของเราประเภทไหน
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือชนฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบห้า
วันนี้ต่อให้เขาปอนด์หนึ่งอ่ะเอ้ยเราเราได้ปอนด์หนึ่งนี่
ครับ
เขาร้อยห้านะ เราน่าจะสูงกว่ามั้งหรือว่าพอๆกัน
ก็พอๆกันนะ
พอๆกันนะเราซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยทีมเมือง
กี่วันนะ
สองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์ได้นะกู้ปั๊มกู้ซ้อมมีมีใครบ้าง
มีเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ธงชัย
หลายคนวันนี้มาสองคนนะค่ายนี้นะ
แล้ว ครับ
เป็นไงการฝึกทรงซ้อมมีสะดุงสะดุดไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีนะ เตรียมอาวุธพร้อมอ่ะสูงอีกทีนึง
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อย
สี่เก้าห้าสิบครับ
ๆอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปด
ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อตกครับ
ที่พลิกตัวนั้นใช่ไหมและก่อนหน้านั้นนะ
ต่อยชลบุรีครับ
โจดีเป็นไง
แพ้เพื่อไทยเล็กครับ
<laughs> ร้อยเท่าไหร่ที่แพ้
เออ
จำได้ไหม
สี่สิบเก้าโล
เออแล้วก็ก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่งเอาไปไง
เสมอ
เสมอแพ้ แล้วก็มาชนะ
ครับ
แหมจะมาชนะช่วงไอ้ไฟหลังนี่เจ็บแสบที่สุดเลยนะอ่ะลูกหลานจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
บอกคนนครสวรรค์และ เอฟ ซี ทางบ้านในวันนี้เป็นยังไง
ก็มาเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับผมจะเต็มที่แน่นอน
เต็มที่ คิดว่าวันนี้น่าจะอาชีพกับค่ายไหม
ก็
แล้วแต่จังหวะนะ
ครับ
ลูกพี่มาพี่นุ้ยมาไหม
ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้นะอ่าโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมอ่า